สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ 25 นะครับพี่น้อง 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ก็ติดตามตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ชุดนี้ครับเพิ่งสิไปว่านเขา เอ้ยไปว่านปุ๋ยมานะครับ พี่น้อง นะครับแล้วก็ได้ยินว่า ปู่เพิ่นได้โทรมาหาเจ๊แดงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากสิเอาตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ผู้ชมนะครับ ผมปู่วัดป่านะครับงวดที่แล้วนะครับ เพิ่นให้นะครับ725เข้าตรงๆเนาะพี่น้องตามที่ช่องพหัสกับช่องเพจพารวยเพิ่นได้ลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่นให้มาแล้วนะครับ205กับ83นะครับพี่น้อง แต่ตัวเลขเพิ่นมีมาเพิ่มเติมนะครับ พี่น้องก็เลย อยากเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เพราะมันเป็นชุดเดียวเลยนะครับ พี่น้องเพิ่นโทรมาบอกเจ๊แดงนะพี่น้องเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ๊แดงเบิ่งจะเข้านะครับ ครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านเจ๊แดงแล้วเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปถามเบิ่ง
หยังล่ะ
ไอ้ได้ยินข่าวว่า ตัวเลขของปู่นะเพิ่นเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนนะครับปู่วัดป่านะครับผม
ปู่ใด ปู่ใด ปู่พุ่นบ่
ครับที่ว่าโทรมาบอกนะครับผม
ปู่วัดป่าดงไร่พุ่นบ่
ครับ
เพิ่นโทรมาบอก915
915
แต่มื้อพุ่นเลยมื้อเฮาไปเอาปุ๊บเฮามาฮอดนอนคืนหนึ่งยามมื้อเช้าเพิ่นก็โทรนำมา
ครับ
เพิ่นฝัน เพิ่นว่าฝันว่ามันแม่นตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าในความฝันว่าแม่นตัวนี้
เพิ่น ครับ แล้วตัว 205นี่ก็
915
ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเพิ่มเติมซื่อบ่ครับ
ก็ซื้อ บ่ได้เปลี่ยนแปลง อันนี้เพิ่นฝัน อันนี้เพิ่นฝันได้เมื่อคืนเฮาไปหานั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
ทำบุญแล้วเพิ่นเลยโทรมา
ผมได้ยินว่าตัวเลขเปลี่ยนแปลงผมเลยอยากมาถามเบิ่ง
915
915
แม่น
ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ 915
แต่ตัวเก่านั่นก็255
205 กับ 83 ครับ
205กับ83
ตัวเก่าของปู่ที่เพิ่นให้นะครับ
บัดนี้อั่นเพิ่นก็โทรมาบอก915อ๋อข้างล่างเพิ่นให้38บ่แม่นหรอก38ตัวเดียว
38 หรือ 83 นี่แหละครับ
38
บ่
ฮะ
ครับ
83ฮะ
ครับ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปเบิ่ง
ได้ยินว่า 83 83บ่
แต่ผมว่า 83 ครับ
เดี๋ยวไปเอานั่นมาเบิ่ง
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขของปู่นะครับ เพิ่นได้มาเพิ่มเติมก็เลยอยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ตัวเดียวนะครับ ชุดเดียวนะครับ พี่น้อง ที่เพิ่นเพิ่มมาให้เนาะ ครับ เดี๋ยวตอนนี้เจ๊แดงกำลังจะไปเอา กระดาษที่จดไว้นะครับ มาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ปู่เพิ่นได้โทรมาบอกก็เลยอยาก มาถามนะครับ <laughs>
83คนโคราช ใช่ล่ะ
ปู่วัดป่าครับ
ปู่ไชยวานนี่จัง83นี่
ครับ
เนาะ ปู่วัดป่า
ครับ
บ่ได้เขียนไว้บ่ฮะ คนกันยา อ้าว บ่ได้เขียนไว้ติ
บ่ได้เขียนไว้บ่ครับ
ไว้แต่นั่นแหละนั่นเอาไป เพิ่นเอาไปได้ล่ะ อ๋อเพิ่นโทรมาตอนนั้นอยู่เทิงรถ
อ๋อ
แต่ว่าอันตัวเก่ามัน83บ่
ครับ ตัวเก่านี่ ที่ผมจดมาน่าสิเป็น205แม่นบ่กับ83
83บ่บ่แม่น38บ่
ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งในคลิปเอาก็แล้วกัน
เอาไปเบิ่งคลิปใหม่เจ๊แดงว่า38
ครับผม ครับ เข้าไปเบิ่งในคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าจำกันบ่ได้ <laughs> แต่ว่า 83หรือ38นี่ล่ะครับผม
ว่ามัน
แล้วตัวเลขที่ปู่เพิ่นเพิ่มมาให้ก็คือ
38 แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles> เดี๋ยว
อยากรู้ต้องรอ
ครับ
อยากรู้ต้องรอ ไม่นี่ ไปก่อนก็ได้
ครับ
ก็ได้ อยากรู้ต้องรอแต่
<chuckles>
โซ่ก็ได้มั้งแต่
เบิ่งในนั่นก็ได้ครับ เบิ่งในคลิปก็ได้
เบิ่งเลย สิเบิ่งให้ ปู40ปูเฒ่าปู46ปู0อ๋อ บ่ได้ลงคลิปบ่
ลงครับ ลง
จานต้นหวยเล่มปู46ปูเท่า หวยปูนุ่นบ้านรับวงในคือ38วัดป่าโอ้นี่บ่เพิ่นว่าโทรมาย้ำนี่
ครับ ครับ
โอ้ นี่ ปูโทรมาย้ำ
ครับ
นี่ล่ะคนคอมเมนต์ว่า38นี่เห็นบ่จำบ่ผิด
อ๋อ
คอมเมนต์ว่าบัง เออ
38 เนาะครับเนาะ
บัง
ตกลงชุดแรกที่ปู่เพิ่นให้205กับ 38นะครับ
นะ 205กับ38กับอัน
ครับ
กับ915 มันบังอยู่ช่วงท้ายช่วงหนึ่งมันบ่บังแต่ต้นนั่นน่ะ
915นี่คือชุดใหม่เนาะครับ อ๋อครับ
นี่สิเบิ่งไหนมีเห็นหวยตัวเดียวนึงแหม
ครับ
นี่แหม
ปู่เพิ่นบ่ได้ให้หลายชุด
มันบ่ได้บังเด้นี่
ครับ
915น่ะ
ครับ 915 กับ
ก็บ่ได้บังเด้ล่ะคันคนเบิ่งบัดนี้มาอีกมาอีกมันจังบัง
ครับ
บังก็มีตัวเดียวคือ915นึงแหม
ครับ
915กับ205กับ 38
อันนี้คือของปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ
ความจำดีอะ 38ยังว่าปู่ไชยวานเนี่ยจัง83
ครับอ๋อสลับกันกับของปู่ชัยวานปู่ชัยวานนี่
แม่นจัดหนักเลย 38
ได้ลงไปงวดได้ลงไปเมื่อวานนี่ครับพี่น้องผมได้ลงไปแล้ว
สิเบิ่งอยู่บ่ลอตเตอรี่สิเบิ่ง
เบิ่งครับเบิ่ง
ว่าซื้อตัวใด
เดี๋ยวเบิ่งเจ๊แดงซื้อตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวเลขของปู่วัดป่านะครับ ที่เพิ่นให้งวดที่ผ่านมานะครับ725เนาะพี่น้องเนาะนะครับงวดนี้เพิ่นให้205ตอนที่ไปทำบุญครับ38แล้วมื้อถัดมานะครับเพิ่นก็ได้โทรมาบอกเจ๊แดงอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวเลขได้เพิ่มเติมมาก็คือ915นะครับนี่ครับเรามาเบิ่งว่าเจ๊แดงซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายปานใดครับ อันนี้ส่วนหนึ่งบ่ครับ หรือว่าหมดเลย
หน่อยนึง เบิดบ่ซื้อหลายนี่38
ส่วนหนึ่งนะ นี่ครับเบิ่งอ๋อนะครับ
38
อันนี้ซื้อของปู่วัดป่านะครับเนาะ
หวยคุณกัญญาวิ่ง8ข้างล่าง
38 อ๋อให้คุณปัญญาพร้อม
หวยปู่38น่ะ
ครับ
หลัก3หลัก 3หลัก10ก็เลยจับมาใส่กัน38 48
อืม ครับ อืมครับผม นี่ครับ
อันนี้มีแต่51ของปู่นั่นแหมของปู่อั่นสำนักสงฆ์50 51แหม
ครับแม่นครับ
ก็เลยจัดแม่นเบิดเดะนี่50 51 50 51นี่
ครับป๊าด
แม่นเบิดเดะนี่เอ้าบ่ถูกทางเนาะแหม
อื
51 05 แม่นเบิดนี่05 50 10 01แม่นเบิดนี่นี่
ม ครับ ครับ ครับ
มีแต่เลขตัวเดียวนี่
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนเลขซั่นติล่ะรู้แล้วบ่ว่าเพิ่นเปลี่ยน
เพิ่นเปลี่ยนเป็นตัวใดน้อ
425
โอ้420
420
ครับผมปู่สำนักสงฆ์ครับลงไปแล้วครับผม
ได้ลงคลิปแล้วบ่ บ่โอ้ 420
ครับ ของปู่สำนักสงฆ์ได้ลงไปแล้ว เพิ่นบอกว่าให้ไปตามช่วงมื้อเลขออกแหน่เด้อว่าซั้น FC บอก
เจ๊แดงว่าข้างล่างซื้อเลย3 38 48นะ
ครับ
เออ37 47
ครับ
เออสองตัวสี่ตัวนี่37 47กับ38 48ข้างบนนี่ให้เล่นศูนย์เลย
ครับ
ซื้อใส่ตัวใดก็ได้
อ๋อ
เล่นศูนย์ไปเลย
นะครับผม นะครับ คุ้มเลยพี่น้องนะครับ ได้เทิงตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์เทิงปู่ชัยวานนะครับ
วิเคราะห์ใส่ให้กันฟังเออ
ครับ ครับ
เพิ่นให้38นั่นน่ะแม่นบ่เอ้ยถูกใจอยู่แล้วเพราะว่าวิเคราะห์ของคุณกัญญามา38 ก็ไปปู่นั่นให้หลัก
ครับ ครับ ครับ
13ปู่38น่ะบัดนี้ก็ปู่นี่ปู่ไชยวานก็83 ปู่คุณก็ 38บ่มีขายแล้วมั้งเจ๊แดงเหมาเบิดแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ ครับ สรุปแล้วก็คือของปู่วัดป่านี่เพิ่มมาแค่915เนาะครับเนาะ
915
915ตัวเดียวนะครับพี่น้องก็คือของปู่วัดป่านะครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว
แล้วอันที่เจ๊แดงไว้เบิ่งนี่นะครับก็คือมันตรงกันหลายสำนักเนาะพี่น้อง
อืม
ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่เลยมาขึ้นจุดทูบมาขึ้นนี่
นี่ครับ
ตัวใด
628มาขึ้นเนี่ยจุดทูบเลยมาขึ้นนี่
นะ
อาหัดก็มาอีก
ตัวหนึ่งก็
628
เอานะครับ
เป็นไปได้
มันพระ
ได้หลาย
คือกัน
มาขึ้นนี่เด้จุดทูบมาขึ้นเฮี้
ตัว
เป็นไปได้คือกัน
ยนมาขึ้นนี่
ครับ
ขอติด8ไว้ข้างล่างแล้วค่ะ
ครับติด 8
628
ติด 8ไว้ข้างล่าง628
ไว้ข้างล่าง นะครับ ติด8ไว้ข้างล่างนะครับผม อันนี้ก็เจ๊แดงนะ
268ก็งามหมดก่อนซื้อหลายหลาย268นะ
ครับ
เพราะว่ามันขึ้ จุดเชียงค่ายเนี่ยมาขึ้นนี่
แต่ว่าบ่ได้ซื้อนะ
268ตรงกับหวยไอ้68หวยนำทิพย์นำแม่นบ่
มันทิพย์มาหรือบ่
26
มาแล้ว
เดี๋ยวสิโทรเอาอยู่
ของข่อย 6628จุดทูบมาขึ้นนี่
ครับ
ตามตัวเลยมาขึ้นนี่
ครับ
เดี๋ยวรอคลิปใหม่หวยน้ำทิพย์
ครับ ครับผม
เนาะค่ะ
ลองซื้อเบิงเด้อ
ครับ
28 28
นะครับ เสียงประหัตนะครับ บอกว่า28เด้อพี่น้อง นะครับ ตรงกันกับหวยของปู่ปริศนา
ขึ้นเลย
น่ะ
นะครับ ของปู่ปริศนาให้
บ่ ตัวใด
นะ
บ่
8283นะครับผม โอ้ มาหม่องเดียวได้หลายสำนักนะครับพี่น้อง
เออไปเองบ่เฮา ไปเองบ่เฮา
ไปยัง
ผู้ปริศนา
ไปไกลกด
ไปหลายคนหลายๆตัวได้อล่ะเดี๋ยวแตะบุญไปบุญมัน
ครับแล้วแต่บุญไผบุญมันปู่ปริศนาว่า
ดวงไผดวงมันเออ
ขึ้นไปเลยที่เฮ็ดไปด้วย
นะครับ
แล้วดวงไผดวงมัน <laughs>
สรุปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นหวยของปู่วัดป่านะครับ ไปรอบแรกนะครับ ก็คือไปทำบุญนะครับถวายสังฆทาน เทียนพรรษานะครับจตุปัจจัยนะครับ ปู่เพิ่นให้มา205กับ38นะครับ พี่น้อง แล้วถัดจากนั้นมาอีกมือสองมือเลยพี่น้องเพิ่นได้โทรมาบอกเจ๊แดงเนาะพี่น้อง ว่าตัวเลขได้เพิ่มเติมมากับ915นะครับพี่น้องเบิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็เลยไปสอบถามเจ๊แดงเนาะพี่น้องเนาะว่ามีตัวใดแน่นะครับเพิ่นได้โทรมาบอก เพราะว่าเห็นในคลิปนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้พ้อกัน ต่างคนต่างไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องดอลลาร์ก็ไปเฮ็ดงานของดอลลาร์อยู่นะครับก็เลยบ่ได้ไปหาเจ๊แดงนะครับพอได้ยินข่าวก็เลยไปเอาตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่สิเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันบ่หลายชุดที่เพิ่นเพิ่มมาให้ นะครับก็915นะครับนี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยไปก็ได้ตัวเลขเพิ่มอีกหลายสำนักนะครับ มันมีตัวเลขตรงกันหลายสำนักเจ๊แดงเพิ่นเลยมั่นใจนะครับงวดนี้เพิ่นได้ซื้อไปหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องหลายใบตามที่เห็นในคลิปนะพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ